โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความชอบส่วนตัวในการเสี่ยงโชค ผู้ที่มีปัญหาด้านทุนทรัพย์ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเล่นตาม เตือนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องแซนอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแซนก็จะพามาเล่นเกมดอกไม้ไฟสล็อตดอกไม้ไฟของค่าย pgslot เนาะอ่ะเปิดมาก็เลือก bet กันเลย bet ห้าบาทพอ เพราะว่าเรามีทุนแค่หนึ่งร้อยบาทนะวันนี้ ใช้สูตรเดิมจ้ากด auto ทีละสิบครั้งนะคะเพื่อนๆอย่ากดเยอะนะ เดี๋ยวมันจะหมดก่อน ดูแบบกดดูสถานการณ์ก่อนว่าเออมันแตกให้เราไหม มาค่ะ อืมวายแถวยาวสวยค่ะ เกมนี้ก็ไม่ค่อยเห็นใครเล่นนะคะเพื่อนๆ แต่สำหรับเราเราก็รู้สึกว่ามันแตกดีอยู่นะ นู้เหมือน scatter จะมาค่ะ มันรอลุ้นกันว่า scatter จะเข้าไหม อืมยังเงียบอยู่ โอเค ไม่เป็นไร เอามาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ อืมอีกตัวหนึ่ง อืมยังไม่มาจ้า โอเค สิบครั้งอีกรอบแล้วกันเนาะ อือหือ ลุ้นมากอะแบบคือแบบเข้าติดเลยอะ เหมือนจะเข้าเหมือนจะเข้าติดติดกันเลยอะ สวย หืมวายแถวยาวค่ะ มาอีกแล้วจ้า เข้าสักทีเถอะ อีกตัวไหมอีกตัวไหม ไม่เป็นไร เข้าแล้วครับ พี่น้อง ไปกันเลยจ้า ฟรีเกม สิบครั้งนะคะ แตกหน่อยดิ อืมวายแถวยาว ขอวายเต็มหน้าได้ไหมเนี่ย โอ้สวยงาม หนึ่งร้อยห้าบาทจ้า รางวัลก้อนโตเด้อ แบบนี้ เหลือฟรีเกมอีกห้าครั้ง อืม สวยวายแถวยาวอีกแล้วจ้ะ อืม สวยงามรางวัลก้อนโตเข้าอีกแล้วจ้า โอ้ยพี่น้อง แตกง่ายอยู่เด้อเกมนี้ไผบ่เคยเล่นต้องลองเล่นเด้อจ้า โททอลทั้งหมดที่ สองร้อยแปดสิบสี่ บาทนะคะ โอ้โห เบ็ดห้าบาทได้แค่นี้ก็แบบ เออ กำไรแล้วอะ ใครยังไม่เคยเล่นเกมนี้ค่ะ เกมดอกไม้ไฟนะ ของค่ายสล็อตpg อ่ะ ต้องลองเลย เดี๋ยวน้องแซนจะแปะลิงก์ข้างใต้ไว้ให้นะคะ ไปลองเล่นตามกันดู ดูสิขนาดน้องแซนเล่นเบ็ดแค่ห้าบาทนะ ยังแตกแล้วก็เข้าฟรีเกมเลยอ่ะ โอ้โห รางวัลก้อนโตก็มานะจ๊ะ ไม่ธรรมดาเด้อ ใครอยากเล่นคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปข้างล่างเลยนะคะ วันนี้น้องแซนไปก่อนนะ บ๊ายบาย